สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่มิไฮโรเปโตวิชถึงสุภโชคดาวรุ่งทีมชาติไทยก่อนดวลจูบิโลอิวาตะมิไฮโรเปโตวิชเปิดใจถึงความรู้สึกสุดโล่งใจจากความพ่ายแพ้ในเกมที่ผ่านมาพร้อมกับชื่นชมนักเตะใหม่อย่างสุภโชคสารชาติและคิมกุนฮีที่ทำผลงานกันได้อย่างยอดเยี่ยมทำได้อย่างน่าประทับใจพร้อมกับชื่นชมในลูกทีมที่ไม่เคยยอมแพ้มีความเป็นนักสู้จากคำกล่าวอ้างของมิชาที่ชื่นชมนักเตะใหม่ของทีมอย่างสุภโชคสารชาติดาวรุ่งดีกรีทีมชาติไทยและคิมกุนฮีกองหน้าชาวเกาหลีใต้ที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในนัดที่ผ่านมาการที่มิซาเอ่ยปากชมพวกเขาต่อหน้าสื่อมวลชนของญี่ปุ่นบ่งบอกได้เลยว่าตอนนี้มิซาได้เชื่อมั่นและเห็นศักยภาพของสุภโชคเป็นที่รู้แล้วถือเป็นโมเมนตัมที่ดีที่จะได้เห็นสุภโชครับโอกาสที่จะลงสนามมากขึ้นหลังจากนี้โดยแมตช์หน้าครับฮอกไกโดคอนเซอร์ซัปโปโรจะเปิดบ้านพบกับจูบิโลอิวาตะ เรามีแววที่จะได้เห็นสุภโชคสารชาติที่จะลงสนามมากขึ้นคงจะไม่ใช่แค่10 นาทีอีกต่อไปรวมถึงแฟนบอลญี่ปุ่นและสื่อในญี่ปุ่นต่างก็มองเป็นทางเดียวกันว่าหลังจากนี้สุภโชคจะได้รับโอกาสลงสนามจากมิซ่ามากกว่าที่ผ่านมาอย่างแน่นอนเมื่อโอกาสมากขึ้นโอกาสที่จะเห็นสุภโชคปล่อยของก็มีมากขึ้นเช่นเดียวกันและที่สำคัญฮอกไกโดคอนเซอร์ซัปโปโรอยู่ในช่วงที่ต้องลุ้นหนีการตกชั้นมิซ่าคงจำเป็นแล้วล่ะครับที่จะต้องใช้สุภโชคเป็นแกนหลักของทีมในการโจมตีแนวรับของทีมคู่แข่งหลังจากนี้ ตำนานลูกหนังเปิดเผยสุภโชคฉายแววเทียบแข้งญี่ปุ่นมีคนเดียวที่ยังมองไม่ออกเจ๋งกว่าลูคัสเทียบชั้นแข้งญี่ปุ่นปิยพงษ์ผิวอ่อนกองหน้าระดับตำนานลูกหนังทีมชาติไทยออกมาเปิดเผยผ่านรายการแตงโมลงปิยพงษ์ยิงถึงประเด็นของสุภโชคสารชาติที่นั่งเป็นตัวสำรองถึง4เกมติดสวนกับผลงานที่ลงสนามไปทุกครั้งซึ่งสร้างความแตกต่างให้กับทีมได้ทุกครั้งโดยเฉพาะเกมล่าสุดที่แอสซิสต์ช่วยทีมพลิกเอาชนะคู่แข่งอย่างน่าเหลือเชื่อในนาทีที่ 90+4 ซึ่งทางมุมมองของปิยพงษ์ผิวอ่อนกองหน้าตำนานทีมชาติไทยมองว่าสุภโชคฉายแววถึงศักยภาพให้ได้เห็นกันแล้วถึงเวลาที่สุภโชคควรจะได้รับโอกาสการลงเล่นในสนามที่มากขึ้นจาก5นาทีเป็น10นาทีแต่ตอนนี้ถึงเวลาที่ควรจะลงสนาม45นาทีหรือยืนเป็น11ตัวจริงได้แล้วโดยทางปิยพงษ์ยังระบุด้วยว่าแฟนบอลที่ญี่ปุ่นพวกเขามีความรู้ในการดูฟุตบอลเป็นชีวิตจิตใจอยู่แล้วและทางสตาฟโค้ชเองก็รู้แต่ยังมีอยู่คนเดียวที่ยังคงไม่รู้นั่นก็คือมิซามิไฮโรเปโตวิชนอกนั้นเขารู้กันหมดแล้วว่าควรจะจับสุภโชคลงสนามให้กับซัปโปโรมากที่สุดณเวลานี้โดยทุกปิยพงษ์ผิวอ่อนยังชี้ชัดอีกนะครับว่าสุภโชคสารชาติตอนนี้ยกระดับมาตรฐานเทียบเท่ากับนักฟุตบอลญี่ปุ่นหรือบางทีอาจจะดีกว่านักเตะญี่ปุ่นหลายคนด้วยซ้ำวิธีคิดของสุภโชคในสนามกำลังถูกยกระดับขึ้นเรื่อยๆได้บอลแล้วมีวิสัยทัศน์บวกกับทักษะทำให้ทีมเล่นได้ต่อในทันทียืนยันว่าเจ๋งกว่าลูคัสเฟอร์นันเดสที่ทางมิชา มักส่งลงสนามอยู่บ่อยครั้งซะอีกตอนนี้แฟนบอลญี่ปุ่นก็มองต่างจากมิซ่ารวมถึงก่อนหน้าเจฟโรทอยอดีตกองหน้าตัวเก่งของทีมก็เคยออกมาวิจารณ์ถึงการทำงานของมิซ่ามาแล้วนะครับ กลายเป็นประเด็นใหญ่ที่ญี่ปุ่นสาเหตุที่สุภโชคยังไม่ถูกส่งยืนเป็น 11 ตัวจริงกลายเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงมากที่สุดที่ญี่ปุ่นไปแล้วสำหรับสถานการณ์ของสุภโชคสารชาติที่กองกลางทีมชาติไทยจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดฉายแววให้ได้เห็นแล้วว่าเขาสามารถสร้างความแตกต่างให้กับทีมฮอกไกโดคอนซาโดเลซัปโปโรได้มากขนาดไหนโดยเฉพาะนัดล่าสุดเพียง8นาทีในสนามก็เปลี่ยนจากทีมที่กำลังจะแพ้กลับมาพลิกเอาชนะคู่แข่งได้อย่างน่าเหลือเชื่อและถูกเรียกร้องไปอย่างมิซามิไฮโรเปรตวิชกุนซือใหญ่ของทีมถึงแก่เวลาที่ควรส่งสุภโชคสารชาติลงยืนเป็น11ตัวจริงแล้วแต่สิ่งที่ถูกพูดถึงมากอีกหนึ่งสิ่งณตอนนี้ก็คือสาเหตุทำไมมิซ่าถึงไม่เลือกส่งสุภโชคสารชาติยืนเป็นตัวจริงนั่นก็เพราะว่าณตอนนี้ทางทีมงานสตาฟโค้ชรวมถึงมิซ่ารู้แล้วว่าศักยภาพของสุภโชคสารชาติกองกลางดีทีมชาติไทยรายนี้มีมากขนาดไหนและพวกเขาคงตัดสินใจแล้วว่าที่จำเป็นจะต้องเร่งปิดดีลเซ็นสัญญาซื้อขาดแนวรุกทีมชาติไทยรายนี้จากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดให้ได้ขนาดลงสนามเพียงแค่49 นาทีค่าตัวของเจ้าเช็คยังทะลุล้านยูโรไปแล้วหากส่งเจ้าเช็คลงยืน11ตัวจริงมีหวังค่าตัวพุ่งสูงขึ้นไปอีกเท่าตัวเป็นแน่แท้จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่ทางคอนซะคงต้องการดึงราคาไว้ก่อนเพราะมีตัวอย่างชนาธิปมาแล้วที่ลงสนาม11ตัวจริงทำผลงานได้ดีต่อเนื่องค่าตัวของชนาธิปพุ่งขึ้นระดับท็อปเจลีกกันเลยทีเดียว คืนทัพไม่ล่ะสื่อญี่ปุ่นเจลีกขึ้นหน้าหนึ่งชนาธิปผนึกกำลังสองแข้งเทพดวลฮิโรชิมาหลังจากที่ชนาธิปสงกระสินแนวรุกตัวเก่งทีมชาติไทยหายหน้าหายตาไปถึง3เกมติดล่าสุดสื่อของญี่ปุ่นอย่างเจลีกได้จับชนาธิปขึ้นหน้าปกหน้าหนึ่งเลยนะครับผนึกกำลังเกมรุกร่วมกับมาซินโยและอากิเฮโรอิเอนางะสองแข้งตัวเก๋าของทีมโดยจะลงสนามแมตช์ชี้ชะตานะครับซึ่งมีผลต่อการลุ้นแชมป์พบกับซานเฟรเช่ฮิโรชิมาทีมหัวตารางในวันที่10กันยายนตามเวลาประเทศไทย 16.30 นาฬิกาถ่ายทอดสดทางสยามกีฬาสปอร์ต เวียดนามตีข่าวใหญ่เทียบความเหมือนและแตกต่างเหงียนกงไฮกับสุภโชคสื่อใหญ่ของเวียดนามครับรายงานถึงความเหมือนและต่างระหว่างสองแนวรุกทีมชาติเวียดนามและทีมชาติไทยอย่างเหงียนกงไฮและสุภโชคที่ทั้งคู่ต่างออกเดินทางสู่ความท้าทายในต่างแดนเป็นครั้งแรกและอยู่ในช่วงเวลาที่ใกล้เคียงกันเหงียนกงไฮไปที่ยุโรปและท้าทายในลีกรองของฝรั่งเศสกับโปเอฟซีส่วนสุภโชคสารชาติมุ่งหน้าไปที่ญี่ปุ่นในศึกเจลีกที่ถูกยกให้เป็นลีกเบอร์หนึ่งของเอเชียกับต้นสังกัดเดิมของชนาธิปอย่างฮอกไกโดคอนเซซัปโปโร ทั้งคู่ได้รับโอกาสการลงสนามที่ไม่ต่างกันมากนักอยู่ในซุ้มนั่งสำรองบ่อยครั้งนับตั้งแต่เปิดฤดูกาลผลงานของเหงียนกวงไฮลงสนามไป6นัดที่ฝรั่งเศส210 นาทียังไม่สามารถทำประตูหรือแอสซิสต์ให้กับทีมได้เลยซึ่งแตกต่างจากสุภโชคสารชาติใช้เวลาในการลงสนามไปเพียง 49 นาทีแต่สร้างความแตกต่างให้กับทีมจาก2แอสซิสต์และแนวรุกทีมชาติไทยรายนี้มีโอกาสที่จะกำลังจะได้โอกาสลงสนามในทิศทางที่มากขึ้นอีกแต่สวนทางกับเหงียนกงไห่ที่นัดล่าสุดที่ไม่ได้ลงสนามและมีสิทธิ์ที่เขานะครับจะถูกพักที่ข้างสนามนานมากกว่าเดิมเพราะทีมโป FC ได้มีการเสริมแนวรุกเข้าสู่ทีมเพิ่มอีกเข้ามาอีกถึง2คนนอกจากว่าเขาแล้วนะครับจะต้องทำผลงานในสนามซ้อมเข้าตาโค้ชโป FC อีกด้วย โดยสื่อของเวียดนามนะครับก็เลยขึ้นหัวข้อข่าวนะครับว่าให้ไปดูตัวอย่างสุภโชคสารชาติ แฟนบอลอาเซียนทึ่งเปิดสาเหตุโป FC เซ็นฟรีเหงียนกงไฮ2ปีแต่ทำไมกำไรมหาศาล แฟนบอลอาเซียนทึ่งเปิดสาเหตุโป FC เซ็นฟรีเหงียนกงไฮถึง2ปีแต่ทำไมได้กำไรมหาศาลนะครับเหงียนกงไฮแข้งซูเปอร์สตาร์ทีมชาติเวียดนามสร้างความฮือฮาย้ายไปสู่เวทียุโรปครั้งแรกร่วมกับโป FC ทีมในลีกเดิงฝรั่งเศสพร้อมกับได้ลงสนามอย่างต่อเนื่องในทันทีในช่วงเปิดฤดูกาลแต่หลังจากนั้นไม่นานโอกาสการลงสนามของเหงียนกงไฮก็ลดน้อยลงไปเรื่อยๆกระทั่งถูกรับไปนั่งเป็นตัวสำรองในเกมล่าสุดไม่ได้ส่งลงสนามเลยแม้แต่วินาทีเดียวซึ่งทางสื่อของประเทศก็มีการวิเคราะห์ถึงสาเหตุที่โป FC จากการเซ็นสัญญาคว้าตัวเหงียนกงไฮฟรีด้วยสัญญา2ปีนั้นที่ไหนได้นะครับทีมสโมสรฝรั่งเศสมีแต่ได้กับได้นอกจากจะสร้างฐานแฟนบอลจากอาเซียนแล้วยังได้กำไรจากการขายลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดไปยังประเทศเวียดนามนั่นเองทั้งสื่อวิเคราะห์ว่าหลังจากนี้โป FC คงจะจับเหงียนกงไฮนั่งสำรองยาวและมีการคาดการณ์กันว่าจะมีทีมจากเวียดนามจำเป็นจะต้องจ่ายค่าฉีกสัญญาในการคว้าตัวเหงียนกงไฮกลับไปยังเวียดนามด้วยมูลค่ามหาศาลด้วยสัญญาที่มีกับโป FC ถึง2ปีเต็มเนื่องจากหากปล่อยให้เหงียนกงไฮนั่งสำรองไปยาวๆเกินไปอาจส่งผลต่อฟอร์มการเล่นของแนวรุกระดับซูเปอร์สตาร์รายนี้และอาจจะส่งผลต่อทีมชาติเวียดนามในอนาคตซึ่งนั่นทำให้โป FC มีแต่ได้กับได้กับการคว้าตัวเหงียนกวงไห่แนวรุกสตาร์ทีมชาติเวียดนามไปร่วมทีมในครั้งนี้นะครับโอ้โห ฉลาดไม่น้อย นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่9กันยายนนะครับ